สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักภาษา LUA กันนะครับ ซึ่งเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันเลยนะครับ แต่สำหรับหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้จักภาษานี้นะครับ หรือหลายคนที่กำลังใช้ภาษานี้ในการเขียนเกม เขียนโปรแกรมอยู่นะครับ ก็อาจจะอยากทำความรู้จักภาษานี้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักภาษา LUA กันนะครับ โดยมาเริ่มที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือความเป็นมาของภาษา LUA นะครับ ไอ้คำว่า LUA เนี่ยนะครับมันเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ ซึ่งหมายถึงดวงจันทร์นะครับ ถ้าเป็นเทียบกับภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นคำว่าลูน่านะครับ ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักผ่านการ์ตูนหรือเกมที่เป็นชื่อตัวละครต่างๆนะครับ เช่นในโปเกมอนนะครับ ก็เป็นชื่อเทพตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าลูน่าตรงๆตัวเลยนะครับ ซึ่งในภาษาโปรตุเกสเนี่ยที่แปลว่าดวงจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าลูอานะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของภาษาลูอานะครับ ก็เลยเป็นรูปดวงจันทร์นะครับ ที่โคจรอยู่รอบโลกนะฮะ ภาษา LUA ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนสามคนนะครับ โดยผู้ออกแบบสามคนแรกนี้นะครับ คนแรกก็คือคุณ
Roberto Ierusalimschy,
และคนที่สองก็คือคุณ
Valdemar Celes,
และคนที่สามก็คือคุณ
Luiz Henrique de Figueiredo.
อย่างที่เห็นนะครับ เขาเป็นคนโปรตุเกสนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของเขาเนี่ยอ่านยากมากเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ Google ช่วยอ่านสักหน่อยนะครับ และภาษา LUA นะครับ เป็นภาษาทางโปรแกรมระดับสูงนะครับ ที่มีน้ำหนักเบา มีการออกแบบสำหรับการฝังตัวในแอปพลิเคชัน จึงทำให้ภาษา LUA เนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษ คือมันสามารถข้ามแพลตฟอร์มได้นะครับ เนื่องจากตัวแปรรหัสของมันนะครับ ที่สามารถ compile ได้ทั้งบนคอมและบนมือถือแบบง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าหลายๆคนนะครับที่สร้างเกมอย่างเช่นเกม Roblox บนคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะรันบนมือถือได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแก้โค้ดอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งเจ้าภาษา LUA เนี่ยนะครับ ก็ได้รับการออกแบบมาตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งเราฟังอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะดูเหมือนมันนานใช่ไหมครับ แต่ถ้าเทียบกับภาษาอื่นแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าภาษา LUA เนี่ยเป็นภาษาที่ออกมาหลังเพื่อนเลยนะครับ ถ้าเทียบกับภาษาหลักๆที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ เช่นภาษา C C หรือ C Sharp นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาษา LUA เนี่ยถือว่าออกมาใหม่มากเลยนะครับ และเหตุผลนะครับที่เขาสร้างภาษา LUA ออกมาในตอนแรกนะครับ ก็เพื่อเอามาใช้ในการสร้างซอฟต์แวร์ในแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการในการที่จะปรับแต่งซอฟต์แวร์นะครับ ให้มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ง่ายมากขึ้นนะครับ ในการสร้างหรือเขียนโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ภาษา LUA เนี่ยจะรันได้ทั้งบนคอมและบนแอปพลิเคชันนะครับ และด้วยเหตุนี้นะครับนักออกแบบภาษา LUA เนี่ยนะครับเขาจึงมุ่งเน้นไปที่การปรับแต่งภาษาเนี่ยให้มันมีความรวดเร็วนะครับ การพกพาที่สะดวกและการเขียนที่ง่ายนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือหัวข้อการใช้งานของภาษานะครับ เราไปดูกันเลยครับ ซึ่งภาษา LUA เนี่ยนะครับการใช้งานที่แพร่หลายที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับคงจะหนีไม่พ้นการนำมาพัฒนาวิดีโอเกมนะครับโดยเฉพาะเกม Roblox นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกม Roblox เนี่ยเอาภาษา LUA มาเปิดเป็น Open Source เลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ภาษา LUA เอามาเป็นภาษาสคริปต์ในการเขียน map ต่างๆ หรือว่าสร้างเกมต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ และเหตุผลที่ภาษา LUA มันถูกใช้อย่างกว้างขวางกันขนาดนี้นะครับก็เพราะว่านะครับโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่ใช้ภาษา LUA เพราะว่ามันง่ายต่อการฝังนะครับแล้วก็ง่ายต่อการใช้นะครับและมันรวดเร็วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันเป็นภาษาที่ใช้ช่วงเวลาสั้นมากนะครับในการเรียนรู้นะครับแตกต่างจากภาษาอื่นนะครับที่ต้องทำความเข้าใจโครงสร้างหรือ syntax ของมันเนี่ยโดยใช้เวลาที่นานมากพอสมควรนะครับโดยผมก็ไม่ได้พูดลอยๆด้วยนะครับว่าภาษา LUA เนี่ยมีคนใช้เยอะมากขนาดนั้นนะครับซึ่งในปีคศ สองพันสาม นะครับก็ได้มีการสำรวจความคิดเห็นของเกม dev dot net นะครับและพบว่าภาษา LUA เนี่ยเป็นภาษาสคริปต์ที่มีความนิยมมากที่สุดนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมนะและในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสิบสอง นะครับ LUA ก็ได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะรางวัล Frontline Award สองพันสิบเอ็ด นะครับจากนิตยสาร Game Developer นะฮะในหมวด Programming Tool นะครับก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับที่ใช้เขียนที่มันง่ายมากนะครับเขาก็โหวตกันนะและที่สำคัญนะครับ LUA เนี่ยยังเป็นภาษาสคริปต์นะครับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ในซอฟต์แวร์ MediaWiki ด้วยนะครับที่ใช้ขับเคลื่อน Wikipedia นะครับเออก็คือใช้ในการขับเคลื่อนเว็บไซต์ Wikipedia ที่เราใช้หาข้อมูลมาทำรายงานส่งอาจารย์กันนี่แหละนะครับผมเอาละนะครับเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะได้รู้ความสำคัญความเป็นมาแล้วก็การใช้งานของภาษา LUA มาเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้ภาษา LUA เพิ่มเติมนะครับก็ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับรู้สึกว่าจะมีพี่ๆหลายคนเนี่ยเขาทำข้อมูลแล้วก็วิธีการใช้งานไว้เป็นภาษาไทยอยู่นะครับซึ่งผมแนะนำเลยนะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ภาษา LUA ควบคู่กับ Roblox Studio นะครับสามารถฝึกให้เพื่อนๆเก่งแล้วก็เขียนภาษา LUA ได้นะครับเอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับสอนพ่อเล่นคอมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ